เจ้าเนี่ยอยากจะล้างแค้นไอ้หมอผีตนนั้นหรือเปล่า ถ้าเจ้าอยากล้างแค้นเนี่ย มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีเนี่ยก็คือว่า เองได้ความสบายใจ ส่วนข้อเสียเนี่ยเองจะรับได้หรือเปล่า รับได้หรือ เองเนี่ย ล้างแค้นมันตอนนี้ใช่ไหม เองจะต้องไปเจอมันในชาติหน้า แล้วมันจะมาล้างแค้นเองในชาติหน้า แล้วกรรมเนี่ยมันก็จะติดตัว ทั้งคู่เลย
กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ก็ได้กลับเข้ามา หาท่านอาจารย์นะทุกคนนี่ ก็เดี๋ยววันนี้
เฮ้ย
<coughs> เราจะไปไหนกันครับท่านอาจารย์
จะไปหาไอ้สมยงสักหน่อย
ทุกคนก็วันนี้จะมา ปลดปล่อย นางโฉมยงกันนะทุกคนก็ รอบนั้นก็ปลดปล่อยไปแล้วแต่โดนไอ้หมอผีเนี่ย จับ ขังไปตอนไหนก็ยังไม่รู้นะก็เลยวันนี้กลับเข้ามาเพื่อจะมาปลดปล่อยอีกรอบหนึ่งนะก็รอบนี้ก็คงไม่มีใคร ทำร้ายนางโฉมยงได้อีกแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยว เราจะเข้าไปหา นางโฉมยงก่อนนะทุกคนไปคุยไปอะไรก่อนนะแล้วก็ค่อยทำพิธีปลดปล่อยนะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยว่านางโฉมยงเนี่ย จะล้างแค้นจะอะไรไอ้หมอผีหรือเปล่าเพราะท่านอาจารย์มูเซอร์ก็ยังไม่ได้พาตัวไปใช่ไหม ทุกคนก็
เดี๋ยวให้สมยงเนี่ย
ประมาณนี้นะ
เดี๋ยวจะถามมันก่อนว่ามันเนี่ยอยากล้างแค้นไหม
ทุกคน ก็เดี๋ยวถ้าไม่อยากล้างแค้นอะไรเนี่ยก็จะทำพิธีแล้วก็ ให้นางโฉมยงเนี่ยก็ไปผุดไปเกิดนะทุกคนก็อยู่อย่างนี้ผมว่าทรมานนะก็แค่อยู่ไอ้ตรงที่นางเนี่ยไปผูกคอตายนะผมว่าก็ทรมานละแล้วมาโดนไอ้หมอผีเนี่ย จับไปเพื่อเป็นผีรับใช้เนี่ยก็น่าจะทรมานน่าดูเลยนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปหานาง โฉมยงกันดีกว่านะครับ ไปทุกคน ก็อาจารย์เข้าไปไกลไหมอ่ะ
โอ้ย ไปตามหามันหน่อย
อ๋
เดี๋ยวลองตะโกนเรียกดู
อนางโฉมยงก็อยู่แถวนี้หรือเปล่า
เออ รอข้าเนี่ย ให้มันไปผุดไปเกิด
ป่าก็ชุ่มชื้นทุกคนก็ฝนก็เพิ่งตกลงมานะครับ ติดเปียกเลย
เอ้ย สมยง
อยู่หรือเปล่าท่านอาจารย์
เดี๋ยวก็ออกมามันได้ยินเสียงข้าเดี๋ยวมันก็ออกมา เอ้ยสมยง เดี๋ยวมันน่าจะมาว่ะ
โอ้ยหนาม ทุกคน
โอ้ย
ท่านอาจารย์
ทางที่กูมาเมื่อวานนี่หว่า
ใช่ครับ ก็ที่เมื่อวาน ท่านอาจารย์บอกว่าเจอ นางชมยงนี่แถวนี้ไม่ใช่เหรอครับ
เออ เดี๋ยวเราคงต้องรอก่อนนะ
ครับผม
สมยง
โอ้ยหนาม
โอ้น้ำเยอะนะที่เนี่ย
ใช่ครับอาจารย์
ไปไหนของมันวะ
มันอยู่อีกหรือเปล่าท่านอาจารย์หรือว่า มันไปอยู่นู่นแล้วท่านอาจารย์ที่ นางไปผูกคอตายไว้อ่ะ
ถ้าข้าเรียกก็ต้องมาแหละ
อืม
ถ้ามันได้ยินนะ
ลองทำพิธีดูไหมเผื่อนางจะได้รับรู้จะได้แบบออกมาหาเรา เอาตรงไหนดีท่านอาจารย์ ก็ทุกคน
เดี๋ยวจะลอง
นางไม่รู้ว่านางชมยง
เรียก
หายไปไหนแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์ ลองทำสมาธิทำอะไรดู
เอ้ยมันก็ยังอยู่นะเนี่ย
อยู่ใช่ไหมครับท่านอาจารย์แล้วมันจะมาไหม นางชมยงเนี่ย
มันกำลังมา
อ๋อกำลังจะมา
เหมือนข้าได้ยินเสียงเดินจากทางนั้น
อ๋องั้นเราก็ต้องนั่งรอก่อนใช่ไหมครับท่านอาจารย์ฝนมันจะไม่ตกลงมาใช่ไหม
ไม่ตกหรอก ตกแค่นี้แหละ
ก็ ปล่อยๆนะทุกคน ก็วันนี้ก็คงจะได้ปลดปล่อยแล้วใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ข้าคิดว่าจะปลดปล่อยนางสมยงมันแล้ว เดี๋ยวจะถามมันว่า มันเนี่ยอยากจะ ปิดบัญชีแค้นหรือเปล่า
ครับผม
แต่ถ้านางเนี่ยไม่อยากจะปิดบัญชีเนี่ย ก็ไปผุดไปเกิดใหม่แต่ถ้านางอยากจะทำก็เรื่องของนาง
ครับ ครับผม
เพราะว่า ตอนที่นางโดนทรมานเนี่ยก็เป็นแค่ไอ้หมอผีเนี่ยที่คนทำก็ต้องให้มันทรมานเหมือนที่มันโดนทรมาน
ใช่ครับ แต่ของของไอ้หมอผีนี่น่าจะออกหมดแล้วนะครับผมว่า
ของออกหมดแล้วตอนนี้เนี่ยมันเหมือนคนธรรมดา
โอ้
มันทำอะไรไม่ได้หรอก
ครับผม ดีเลยผมว่านางชมยงนี่น่าจะแบบแค้นน่าดูเลยแล้วส่วนตัวผมก็แค้นด้วยแต่ผมจะไม่ทำอะไรผมให้นางชมยงเนี่ยจัดการเอง ดีกว่า
มันเอานางสมยงเนี่ยไปไว้ในหม้อ
ครับผม
แล้วก็ถ่วงไว้ ถึงเวลาที่มันจะใช้งานมันก็เอาหม้อออกมา
อืม
นางสมยงก็ไม่มีสิทธิ์จะไปไหนได้แต่อยู่ในหม้อนั่นแหละ
ครับผม
ถ้ามันไม่เอาออกมาเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาอีกเลยนะ
ครับ แต่โชคดีก็เมื่อวานคือมันคิดว่านางชมยงเนี่ยจะช่วยมัน
แต่
มันเลยเอานางชมยงออกมาเพื่อจะมาตามล่าเราแน่ๆเลยผมว่านะ
อืม
แต่ดีที่นางชมยงเนี่ยคือแบบ
โชคดีที่มัน
แบบยังรู้พระคุณนะที่เราเคยช่วยนางอ่ะ
ยังนับถือพวกเรา ใช่
ก็โชคดีมากเลยนะทุกคน
เดี๋ยวมันก็มา รอเลย
อ๋อ กำลังมาใช่ไหมครับ ทุกคนก็รอก่อนนะครับ
ข้ามองเห็นว่ามันกำลังเดินมาจากทางด้านนู้น
ก็ นางชมยงก็ยังอยู่ในป่าแถวนี้นะทุกคนก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ตั้งแต่เมื่อวานที่เจอนี่ก็ จัดการไอ้หมอผีนี่คือยังไม่ได้ เจอนางชมยงเลยนะไม่รู้หายไปไหนแต่ผมว่าอยู่บริเวณนี้แหละ คงเร่ร่อนอยู่แถวนี้แหละนะครับแต่ก็วันนี้เราจะไม่ให้นางเร่ร่อนแล้วเราจะปลดปล่อยนางให้ไปผุดไปเกิดนะครับอยู่แบบนี้มันทรมานใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ใช่
ทำอะไรไม่ได้ก็เหมือนผีแบบ
ผีตายโหง เหมือนผีตายโหง
ทุกคน ก็แถวนี้ก็ชาวบ้านหาของป่าหาอะไรด้วยเราก็อยากปลดปล่อยนางดีกว่า
ไม่รู้ว่าชาวบ้านเนี่ยเคยเจอนางหรือเปล่า
ใช่
แต่ข้าดูแล้วเนี่ยนางมีอิทธิฤทธิ์เยอะ
ครับผม
พวกเรายังมองเห็นนางได้
อืม
แสดงว่านางเนี่ยก็เป็นคนที่มีอิทธิฤทธิ์เยอะ
ครับผม
แต่แค่ต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนรอเวลา
ครับ
ข้าคิดว่านางน่าจะรอเวลาแบบ ไปเกิดใหม่นะ
อืม
เพราะว่านางเนี่ยทำกรรมใหญ่ไว้
โอ้ครับผม
ฆ่าตัวตายเนี่ย
ใช่
เป็นบาปมหันต์
บาปมากเลยครับแล้วก็แกก็ท้องด้วยท้องใหญ่แล้วด้ว่ย
ใช ก็ตายทั้งแม่ทั้งลูกนะ
ใช่ผมว่าก็ ก่อนจะไปพูดไปเกินผมว่าก็ต้องไปรับใช้กรรมใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ใช่ ถ้านางเนี่ยยังจะคิดบัญชีแค้นกับไอ้หมอผีคนนี้อีกนะ
อืม
ผมเหมือนสร้างกรรมต่อกันน่ะ
อืม <coughs> แต่ก็ต้อง
ถ้ายังสร้างกรรมต่อกันชาติหน้าเกิดมาก็ต้องเจอกันอีก
แต่ก็ต้องดูนางว่าจะ ล้างแค้นหรือเปล่าเราก็เพราะ นางก็โดนไอ้หมอผีเนี่ยเล่นหนักเหมือนกันเราก็ แล้วแต่นางใช่ไหมครับ
ใช่ก็แล้วแต่นางแหละข้าก็ไม่ห้ามอะไรหรอก
ทุกคน
แต่ข้าก็จะแนะนำว่าถ้าทำก็ชาติหน้าก็จะเกิดมาเจอกัน
ใช่ ใช่ครับ
แต่ชาตินี้ เจ้าได้ล้างแค้นเนี่ยก็เป็นความสบายใจ แต่สุดท้ายก็ต้องไปรับกรรมในนรกอยู่ดี
ใช่ครับแค่แกผูกคอตายแบบ ลูกในท้องด้วยตายไปด้วยก็อันนี้ก็รับคำหนักแล้วนะทุกคนก็
อันนี้หนักมากเพราะว่า กำลัง
หนักมากทุกคน
ตั้งครรภ์บุตรอยู่
ใช่
แล้ว ตัวเนี่ยก็ไป ฆ่าตัวตายไปคิดสั้น น่าเสียดายนะ ที่เด็กคนนั้นไม่ได้ออกมามองโลก
ใช่ครับ ผมก็สงสารเด็กมากเลยครับท่านอาจารย์
แต่ มันถึงเวลาของ นางแล้วแหละ ไม่อยากให้ต้องอยู่ที่นี่อีกนาน
ใช่ครับ
กลัวว่าหมอผีตนอื่นเนี่ยมันจะมา ขังนางอีก
ใช่
เอ้ย
มาแล้วครับท่านอาจารย์
เดี๋ยวมันน่าจะมาแล้ววะ เอ้ย มันกำลังเดินมานะ
เราจะมา
กำลังเดินมาเลย
ทุกคนก็รอก่อนนะครับ
เดี๋ยวนั่งรอมันก่อน
ก็อยู่แถวนี้แหละอยู่ในป่าแห่งนี้แหละผมว่า เฮ้ยนู่นใช่ไหมครับท่านอาจารย์
มันอยู่แถวนี้แหละ
ทุกคน
เฮ้ยนั่นไง
เจอไหมอ่ะ
นางสมยง มันมาแล้ว
โอ้อุ้มท้องเดินมาเลยนะทุกคน
ท้องใหญ่เลย
ก็เดี๋ยวผมจะไม่พูดไม่อะไรนะผมจะให้อาจารย์กับนางชมยงเนี่ยคุยกันนะเพราะผมก็คงไม่ได้ยินที่นางชมยงคุยนะ ทุกคน
เองไม่ได้ยินหรอก มันใช้จิตสื่อสารกับข้า มันไม่พูดแล้ว เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่มันจะต้องโดนจับแล้ว
คน นางน่ากลัวมากทุกคนเดินอุ้มท้องมา ในข้างในป่าเลยนะทุกคน ยุงเยอะด้วยทุกคน เดี๋ยวผมจะไม่พูดแล้วนะครับก็รอดูว่าเขาจะคุยอะไรกันนะครับ
เยอะจริงเลย มาแล้วหรือ
น่ากลัว
มาแล้ววะ
ครับ ท้องก็ใหญ่ ลมแรงเลยอาจารย์
เอ้ย วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เจ้าเนี่ยจะต้องไปผุดไปเกิด ข้าอยากจะถามว่า เจ้าเนี่ยอยากจะล้างแค้นไอ้หมอผีตนนั้นหรือเปล่า
ทุกคน
ถ้าเจ้าอยากล้างแค้นเนี่ย มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีเนี่ยก็คือว่า เองได้ความสบายใจ ส่วนข้อเสียเนี่ยเองจะรับได้หรือเปล่า รับได้หรือ เองเนี่ย ล้างแค้นมันตอนนี้ใช่ไหม เองจะต้องไปเจอมันในชาติหน้า แล้วมันจะมาล้างแค้นเองในชาติหน้าแล้วกรรมเนี่ยมันก็จะติดตัว ทั้งคู่เลย อยู่ที่ว่า เองเนี่ยจะตัดสินใจยังไง เองจะ ปล่อยมัน หรือว่าเองจะล้างแค้น เองอยากล้างแค้นมัน มันอยากล้างแค้นไอ้หมอผีว่ะ
อืมครับผม
ถ้าเองอยากจะล้างแค้นไอ้หมอผีเนี่ยข้าเนี่ยไม่ห้ามหรอก แต่ขอให้เองเนี่ยรับผลกรรมในชาติหน้าได้ก็พอ เองยังมีกรรมใหญ่ติดตัวอยู่ ถ้ากรรมนี้หมด กรรมต่อไปก็คือกรรมของไอ้หมอผี เองพร้อมจะ รับกรรมในชาติหน้าใช่ไหม ก็ ข้าไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ แต่แค่อยากให้เองเนี่ย ถ้าเกิดมาชาติหน้าเนี่ยอย่าฆ่าตัวตายอีก มันเป็นกรรมใหญ่ ข้าปล่อยให้เองไปผุดไปเกิดได้ แต่เองเนี่ยจะต้องไปชดใช้กรรมก่อน แล้วเองถึงจะได้ไปผุดไปเกิดเพราะว่ากรรมนี้เนี่ย ข้าช่วยเองไม่ได้หรอก แม้แต่ ไม่มีใครหนีกรรมพ้นนะ เท่าที่ข้าเคยเจอมา ไม่มีใครหนีพ้น มันติดตัวเราไปตลอด ต่อให้ตายแล้วก็ยังมีกรรมติดตัว ยิ่งเอง ไปทำร้ายมันด้วยนี่ แล้วมันก็ทำร้ายเองมันก็เป็นคู่กรรมกัน แต่ข้าเข้าใจ ที่มันทำเองไว้เยอะ ข้าจะไม่ห้ามเองแล้วให้เองเลือกเส้นทางของเองเอา เพราะว่าข้าไม่ใช่กำหนดชีวิตของพวกเองได้หรอก เจ้าคิง
ครับผม
ข้าดูแล้วเนี่ยมันน่าจะอยากจะกระทืบไอ้หมอผีตนนั้นว่ะ
ครับผม <coughs> ก็แล้วแต่นางผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็คงจะห้ามนางไม่ได้ขนาดอาจารย์พูดนางก็ มั่นใจเลยที่จะ
ใช่
ทำกับ
มันอยากจะแก้แค้นมัน
ใช่ผมก็เข้าใจนะว่านางก็
เพราะว่ามันตอนมันเล่าให้ฟังว่าตอนที่มันโดนขังเนี่ย มันโดนเอาไปไว้ตรง ไฟ ก็คือว่ามันเอาหม้อไปต้มอะ แล้วมันก็ทุกข์ทรมานอยู่ในหม้อนั้น
ครับผม
เพราะว่าไอ้หมอผีเนี่ยต้องการบังคับมันเนี่ยให้เป็น คือเป็นลูกน้องของมัน
ครับ
แต่ว่าไอ้นี่ไม่ยอม ก็เลยโดนทรมานหนัก
ครับผม
ข้าจึงเข้าใจเลยว่าโอ้ เหมือนโดนไฟเผาทั้งเป็นนะ
ครับ
ข้าเข้าใจเลย
ก็สงสารมากเลยนะครับทุกคน
แต่ก่อนนั่นแหละเป็นกรรมของเองนะ เองก็เลือกเส้นทางเอา ส่วนไอ้หมอผีเนี่ย มันอยู่ไม่ไกลหรอกข้าเนี่ยเก็บไว้ในที่ ไม่มีใครรู้ เดี๋ยวข้าจะพามันออกมา ตอนนี้เนี่ยแค่ที่อยู่มันก็ทรมานมากแล้ว ข้าจะให้เจ้าทรมานมันอีกก็ แล้วแต่เองเพราะว่า มันสมควรโดนละ พวกหมอผีแบบนี้นะสมควรโดน แล้วเจ้าคิงอยากจะแก้แค้นมันไหม
อ๋อผมไม่แก้แค้นหรอกครับไม่นางโฉมยงจัดการเลยผม ไม่มีอะไรกับมันเนอะ
แม่สมยงคนเดียวก็น่าจะ เข็ดแล้วนะ
ครับผมแล้วก็ยังไงมันก็ต้องไปโดนอาจารย์ที่ในเมืองอีกผมก็เดี๋ยวมันจะตายตรงนี้ก่อน
ไปอยู่ในเมืองข้าเนี่ยข้าจะให้มันทำนาเพราะว่าตอนนี้มันเป็นแค่คนธรรมดา
อ๋อ
ข้าจะให้มันทำงาน ในเมืองของข้านี่แหละ
ครับผม
มันต้องโดนแบบนี้ เพราะว่ามันใช้ ไสยศาสตร์ในทางที่ผิดเนี่ย มันไม่ถูก
ครับ
แล้วเองอยากจะไปยัง ไปเดี๋ยวข้าจะพาเองไปหามัน มันอยู่ไม่ไกลนี่หรอก เดี๋ยวข้าจะพามันไป
ทุกคน ไป เราก็จะตามอาจารย์มูเซอร์ไปนะ
ไป
ไปหาไอหมอผีกัน เราจะเดินตามไปข้างหลังนะ เราจะไม่เดิน ไปทุกคน
ดูแล้วนี่ น่าจะแค้นพอตัวเลยนะ
ใช่ครับอาจารย์ผมว่านางนี้น่าจะแค้นมากๆเลย
แต่ที่ข้าพูดไปเนี่ย นางก็คงจะรู้แล้วแหละว่าชาติหน้านางจะต้องเจออะไร
ใช่ครับผม
ก็เลยทำใจไว้ เอ็งทำใจไว้เลยนางสมยง ชาติหน้าเนี่ยเอ็งต้องพบเจอมันแน่นอน เฮ้ยแล้วคนท้องเนี่ยเดินขึ้นมาไหวเปล่าวะ
โอ้ผมว่าน่าจะไหวนะครับแป๊บนึงทุกคนผมลืม ของผม ไปคน ตามนี้นะทุกคน ก็ แล้วแต่นางนะ ว่านางจะเอาคืน ก็แต่นางก็ต้องไปรับใช้กรรมที่ฆ่าตัวตายแล้วก็ ลูกในท้องก็ตายด้วยนะทุกคน ก็ ต้องไปเจอชาติหน้าด้วยถ้าทำร้ายหมอผี ในรอบนี้ ก็แล้วแต่นางนะครับ ผมก็
ที่นี่นี่แปลกประหลาดดีนะ
ครับผม
เอ็งดูก้อนหินมากมาย
ใช่ครับ
มันเกิดจากอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่า ตรงนี้เคยเป็นอะไร หรือเปล่าเขาเคยทำสร้างอะไรหรือเปล่า
เอ็ง
เพราะหินมันเยอะมากเลย แต่มันก็เหมือน
เป็นแอ่งหินที่ไม่น่าเป็นแอ่งนะ
ใช่ครับหรือว่าตรงนี้มันเคยเป็น ที่เก็บน้ำมาก่อน
เออ ข้าไม่แน่ใจนะเป็นสมัยโบราณละ
ครับผม <coughs> ไปกันทุกคน ตาม
โยง ข้าให้เจ้าคิดอีกทีนะ เจ้าอยากจะล้างแค้นมันอยู่ไหม เออ
ผมก็ยังอยากล้างแค้นอยู่นะทุกคน
ยังไงมันดีวะ ไป เดี๋ยวพาไปล้างแค้นแน่นอน
ทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้า ถึงไอ้หมอผียังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปทุกคน